ค่อยได้ขับอยู่แล้วนี่
เออ
พี่ตุ่นขายโฟเลียงอ่ะ
ยังเลย
นั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
โฟขายไปแล้ว 4.7 อ่ะ
สวัสดี
อ๋อรถเอ้ยพี่รถไปโต๊ะไม่ต้องแรงก็ได้
ผมว่า20บวกอะตอนเนี้ยบอส
เอาเปล่า20ได้20อ่ะ
ไม่ขาย
เอ้าใช่หรอหนูเห็นเขาขาย17เองเมื่อวานแต่ซื้อ
พี่รีบใช้ไมค์กล้องไปเนี่ย
บอลเลอร์บอกนะครับขายบอลเลอร์บอกนะครับ ครับรับบอลเลอร์
ไม่บอกเมื่อกี้น่าเขาน่าจะด่าอยู่อ่ะเขาน่าจะแสบหูอยู่อ่ะเหมือนรอบนั้น ในดอก
ใช่หรอ ไม่ตั้งใจไง
ทำไมกล้องตะโกนนั้นรู้เรื่อง
มา
เขาหาว่ากูบูดี
อย่าแยกกันเลยอย่าแยกกันไปโดน
ยังรออีก1 นาทีรออีก1 นาที
เดี๋ยว เขาจะกบเรานะเสียงเขาจะกบเราจาก
มึงก็เข้าไปก่อนไม่ใช่
ก็ใจอยู่
มาเดินด้วยกันอยู่ด้วยกันอ่ะ
ตรงเราก็ได้นะตรงเราบอลช้าสุดอ่ะ
ปากฉลามเขาอะชอบบูธเปิดไว้ระวังตรงนี้เลย
ไอ้เรื่องพูดให้เพื่อนฟังดิ
เพราะฉะนั้นไม้เราต้องบูทเปิด
อะไรนะ
พูดให้เพื่อนฟังดิ
ไม้เปิดก่อนตายก่อนนะ
อันนั้นเอาไว้ใช้กับหลายแก๊งก็ได้พี่
ไม้บูทใส่ปากหลามไหมปะ
มันไม่ใช่ว่าโดนลอย
นี่หลายแก๊งอะเนาะเห็นปะฝั่งนู้นก็มีนะ
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆ
โทษ
เราต้องเป็นกูด้วยนะที่โดน ไอเซต้าก็บูทโดนกู
ใครมีกระทงไหมครับใครมีกระทงไหม
ไอ้มาใกล้ๆดิฟังหน่อยดิฟังหน่อยดิ
ครับผมมา
ไอ้พอจังหวะเปิดเสร็จอ่ะไม้ อ่ะดันขึ้นหน้าไปหน่อยนะส่วนมีดจริงรอรับตัวที่หลุดออกมาจากไม้ได้นะเว้ย
ไม่ต้องขึ้นไปแทนอ่ะเก็ตปะก็ค่อยไปปิด
ถ้าเกิดจะเอามีดเปิดก็เอามีดเปิดแค่ไม่กี่ตัวเพราะที่เหลือก็รอเบิร์ดตัวหลุดด้วย
พี่ถุงเป่าอะไร
ให้มึงระเบิดเลยเขาจะลุมเขาลุมอ่ะไอ้เรียวใครเข้าจังหวะ
อย่าเล่นเดี่ยวเยอะเขาเล่นคู่
ก็แหละก็พอจังหวะไม้ระเบิดพอจังหวะไม้ระเบิดเสร็จอ่ะเขาจะมีตัวที่มันหลุดเลยไม้มา
กดเอิร์ธเควกอ่ะใครโดนลุมอ่ะ
388อันนึงนะ ไปเปิดเลยไหม
3 พี่ 3 พี่ 3 พี่893
เฮ้ยมันมีสองแก๊ง
ขวาก็เยอะนี่หว่า
สองแก๊งเยอะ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 
388อันนึง
เอาอะไรให้กระทงพี่ถุง
นั่นแหละกระทงเหมือนกัน
อ๋อไม่มีเทียนเดียว
มันจะเป็นแก๊งที่รอช้อน
เฮ้ยเอ้ยมันเยอะกว่าเราแล้วรอซ้อนอีกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันจะมีคนรอช้อนไม่ว่าเราจะเข้าแก๊งไหนมันก็จะมีแก๊งหนึ่งรอช้อนเรา
ได้หรือจะ
ชนแก๊งใหญ่คุ้มกว่า
ใช่เหรอเราเปิดเดียวเหรอ
หรือจะเล่น แบบผมไหม
เออ
ไม่แบบคือฟังก่อนแบบที่ผมเล่นอ่ะแบบที่ผมเล่นอ่ะน่าจะง่ายอยู่พอจังหวะวงนัว ก็มีดอะอยู่แต่พื้นที่ของเราเลยอยู่แค่ฝั่งของเราอ่ะ ส่วนไม้ก็ไปเล่นข้างหน้าเลยแค่นั้นแหละ
เราจะรอวงท้ายเหรอ
แต่วงนัวเราเสียเปรียบนะสีมันเหมือนกันมันน่ามองสีเหลืองก่อนแล้ว
ชุบนอก
ตามภาพอะ
เราเน้นชุบนอกเอาไงชุบ
เราก่อนกูคิดอย่างนั้นแหละไอ้เชี่ยนี่ข้อกังขามึงเยอะจังวะ
ไม่โชว์ไปแล้ว
คือจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าถ้าไอ้ปากหลามหรือมีดอ่ะใครที่บ้าๆหลุดไปอ่ะมึงไม่ได้ชุบนะกูบอก
ตอนบ่ายมันมีกี่แก๊ง
ไอเซต้านะรอปิดตัวชุบนอกวง
แต่เราน้อย
ได้
เซต้าเราปิดตัวชุบนอกวงเลยอาเธอร์แหละอาเธอร์เซต้าปิดตัวชุบนอกวงไป
ให้อาเธอร์ดีกว่าเซต้าเบิร์ดดี
จริงๆพี่เอาปากไปเป็นตัวชุบเลยนะให้มีดเบิร์ดอะง่ายกว่า
ตามเลยตามเลี้ยวเลย
พี่รวมไปนะ
เอ็นจี
เขาบอกแล้วบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
ไปเขาไปข้างหน้า
ถ้าเพื่อนเปิดก็ต้องตามอ่ะถ้าเพื่อนเปิดก็ต้องตาม
เล่นไว้เล่นไว้เลย
ตาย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 
มาแก๊งเขาเปิด
ตายตายตายมากตายมากตายอีก
เฮ้ยมึงช่วยเพื่อนหน่อย MDA MDA ช่วยเพื่อนเอช่วยเพื่อนเอ
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
ช่วยเพื่อนเอ
ขึ้นไปขึ้นไป
ตายอีกมาตายอีก
เอ๊
ตายอีก
ช่วยเพื่อนหน่อย MDA ช่วยเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนขึ้นมา
เฮ้ยการการด้วยการกูด้วยการกูด้วยการกูด้วย
เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีชุบ
มึงฟังกูช่วยเพื่อนขึ้นมาเอ็มดีช่วยเพื่อนขึ้นมาเฮ้ยช่วยมาช่วยเพื่อนขึ้นมาฟังน้องน้องฟังพี่ช่วยเพื่อนขึ้นมาแล้วไม่ในวง
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไหวไหวตายอีกมาตายอีก
ไหวไหวเองไหวเว้ยน้องไหวเองไหวช่วยเพื่อนขึ้นมา
เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีเอ็มดีชุบเพื่อนเยอะครับเอ็มดี
ไหวน้องช่วยเพื่อนขึ้นมาไหวไหวไหวเว้ยไหว
กันกัน
ตาย
ตาย
ช่วยเยอะช่วยเยอะ
ช่วยมาดิช่วยเยอะช่วยเยอะมาดิช่วยมาดิช่วยมาช่วย
ตายตายตาย
เฮ้ยไหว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 เกตไหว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 เพื่อนไหวไหวเยอะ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 
เฮ้ยตายกันหมดละ
เกชุบอีกเฮ้ยแบ่งเป็นตัวชุบดิแบ่งเป็นตัวชุบ
ปั๊มยาสู้ปั๊มยาสู้ทะลุอยู่นอกวงปั๊มยาสู้ปั๊มยาสู้กูอะปั๊มยาสู้ตาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชุบต่อชุบต่อ
เพื่อนช่วยเพื่อนอย่าประมาท
ตายตัวเดียวพี่
เอ้ยปิด
เคียวสวยไปตัวชุบไปตัวชุบแล้วชุบเพื่อนไปตัวชุบแล้วชุบเพื่อนไปตัวชุบแล้วชุบเพื่อนเร็วๆเขามีชุบนอกวงชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน เพื่อนอยู่นอกวงชุบเพื่อนดิชุบเอกชุบเอกไปตัวชุบตรงกลางตรงกลาง
ช่วยเพื่อน
ชุบเพื่อนใครว่างชุบเพื่อน
ไม่ทัน
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
ใครว่างชุบเพื่อนใครว่างชุบเพื่อน
ไม่
เฮ้ยชุบกู
เพื่อนนอกวงชุบเพื่อนนอกวงอันนี้ชุบ
ปล่อยดิปล่อยดิมึงออกนี่
เพื่อนละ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 
ที่เหลือชุบที่เหลือชุบ
เปลี่ยนเป็นมีดเลยนะเป็นไม้เลยนะให้เปลี่ยนเป็นปากเลย
ออกดิออกดิ
เขาเหลือคนนึงเนี่ยตรงกลาง
เฮ้ยมึงไม่ได้พูดมึงไม่ต้องเสือกมาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยเป็นไรกันเนี่ยมึงไม่ค่อยพูดตอนแทง2-1วะไอ้เหี้ยกูพูดอยู่คนเดียวเลยสัตว์ เสียงอย่างเงียบเสียงอย่างเงียบ
ไอ้เหี้ยตายนอกวงไอ้สัส
พี่ดูทำ
พี่ดูทำ
นี่ถูกเป็นไรอ่ะ
ส่งเสริมให้
เอออีกแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโทษนะครับ
ครับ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 
เอาพี่ลิฟ
ครับ
พี่ลิฟ